ภาพยนตร์เรื่อง Nobody นะครับ คนธรรมดานรกเรียกพี่นะ คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องที่ เราไม่คาดคิดนะ ว่าเราจะได้เห็นบ๊อบโอเดนเคิร์กนะครับ นักแสดงที่ค่อนข้างจะเก่งพวกหนังดราม่าอะไรพวกนี้มากกว่านะ มาเล่นบทบู๊ขนาดนี้นะครับ เดี๋ยวลองไปฟังรีวิวกันครับ พระเอกของเรานะครับฮัสแมนเซลนะครับเขาก็เป็นเหมือนคนธรรมดาคนหนึ่งครับ Family Man นะ ทำงานหากินเลี้ยงลูกนะครับ ก็เป็นพนักงานกระจอกกระจอกในโรงงานของน้องชายของเมียตัวเองนะ จนวันหนึ่งครับ มีพวกโจรมาบุกเข้าบ้านนะ แล้วเขาก็เหมือนจริงๆอ่ะจะสู้กับโจรก็ได้ แต่เขาปล่อยโจรไปนะครับ สุดท้ายแล้วเขาก็โดนเหมือนโดนดูถูกอ่ะ ลูกก็ดูถูกนะ น้องเขยก็ดูถูก จนปลุกสัญชาตญาณความดิบในตัวของเขาขึ้นมานะครับ แล้ววันหนึ่งเนี่ยมีพวก วัยรุ่นนะครับ พวกมาเฟียรัสเซียอะไรพวกนี้แหละ มันมาขึ้นรถบัสแล้วก็จะมารังแกผู้หญิงนะครับ ทำให้ตัวของฮัทเนี่ยเขา เกิด แรงกระตุ้นขึ้นมาครับ แล้วต้องสู้กับไอ้พวกนักเลงพวกนั้นนะครับ คือต้องบอกว่า Nobody เนี่ยมันเป็นเรื่องที่ จริงๆ แค่ดูหน้าปกดูอะไรพวกเนี้ยคิดว่าเป็น parody นะ คิดว่าเป็นหนังล้อเลียนจอห์นวิกด้วยซ้ำตอนแรกผมไม่รู้ว่าแบบมันจะบู๊แบบขนาดไหน มันจะมีฮาด้วยอะไรปะวะ คือมันออกค่อนข้างบู๊เลยนะ บู๊สัก 90% อ่ะ แล้ว 10% ที่เหลือก็คือมีช็อตกวนตีนกวนตีนนิดหน่อยนะ มีดราม่านิดหน่อย แต่คือมันคือบู๊ล้วนๆเลยครับ จริงๆแทบไม่ต้องมีบทพูดก็ได้อะเรื่องเนี้ย เน้นที่การต่อสู้ล้วนๆเลย
For some very dangerous people.
แล้ว เริ่มต้นมาเนี่ยฉากบู๊แรกคือตอนบู๊บนรถเมล์เนี่ย
Get to the basement.
โอ้โหโคตรมันเลย ผมไม่คิดไม่ฝันมาก่อนนะครับ ว่าผมจะได้เห็น
Call
บ๊อบโอเดนเคิร์กเนี่ย เล่นบท การบู๊ขนาดนี้นะ เพราะว่าเราเนี่ยผมเนี่ยเป็นคนที่ดู Better Call Saul มาก่อนนะครับ แล้วผมก็รู้สึกว่า เอ้ย มันเป็นทนายเจ้าเล่ห์อะ เราก็เลยรู้สึกว่านักแสดงคนนี้
You didn't have
จะมาเล่นบทอย่างนี้ได้ด้วยเหรอนะครับ พอมาเจอแบบนี้ก็รู้สึกว่า โอ้โหมันเอาจริงว่ะ ก่อนนี้เขาจะมีพวกแบบหนังซีรีส์ดราม่าเนี่ยเขา มีทอล์กโชว์มีอะไรพวกนี้ด้วยนะ แต่พอมาเรื่องนี้คือบู๊หนักจริงนะครับ แล้วตัวของบ๊อบโอเดนเคิร์กเนี่ยเขาอายุเกือบ 60 แล้วนะ เขา 50 กว่าแล้วนะ ตอนที่Nobody ออกมาเนี่ยเขาก็ 50 กว่าแล้วนะครับ แต่ยังดู มันก็ยังดูได้อะมันด้วยความที่เทคนิคต่างๆนะ ด้วยความที่เขาเป็นทหารเก่านะครับเขาเป็นเหมือน ทหารรับจ้างอะแบบว่าตามเก็บฆ่าคนนะครับเขาก็เลยมี skill พวกนี้นะ ผมคิดว่าแฟนๆที่ดูเรื่องนี้ส่วนใหญ่ครึ่งหนึ่งน่าจะมาจาก Breaking Bad หรือไม่ก็ Better Call Saul นะครับ ก็เลยมาตามดูเขา ผมรู้สึกว่ามันสนุกนะ มันเป็นอะไรที่ดูเพลินๆได้ครับ เป็นหนังแอคชั่น กอยังได้เลย ก็กดกอกอไปเรื่อยๆนะครับ กด skip skip ไปเรื่อยๆ แล้วมาดูตอนที่ฉากบู๊อย่างเดียวนะครับ จุดหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงเนี่ย คือหนังเรื่องนี้มันน่าจะสร้างมาสักพักนึงแล้วครับทำให้เขายังเลือกเอา ตัวของรัสเซียเนี่ยเป็นตัวร้ายอยู่ ซึ่งก็ปกตินะ เพราะว่ารัสเซียในสายตาของอเมริกาหรือแม้แต่สายตาของชาวโลกเนี่ยก็เป็นตัวร้ายตลอด คือเหมือนนึกอะไรไม่ออกอะเอาตัวร้ายเป็นรัสเซียไว้ก่อนนะครับ นี่คือจุดสังเกตแรก จุดสังเกตที่2เนี่ยคือ ไอ การปลุกด้านมืดมาเนี่ยรู้สึกว่า มันง่ายเกินไปเปล่าวะ มันดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่ คือแบบยอมไม่ได้เลยใช่ไหมที่ให้ลูกเข้าใจผิดนิดหน่อยหรือว่าลูกเขยไม่ใช่ลูกเขยดิ <laughs> น้องเขยเข้าใจผิดอะไรเงี้ย ตัวเองต้องไปดีแตกขนาดนี้เหรอวะ ตรงนี้ต้องแบบ อารมณ์พุ่งพล่านขนาดนี้ คือไม่ใช่วัยรุ่นแล้วนะ 50 กว่าแล้วนะ คือโดนกระตุ้นแค่เนี้ยต้องไป คือมันเกินไปอะ เอาง่ายๆ ไอ้พวกนักเลงบนนั้นมันสมควรไหมที่ต้องสู้ขนาดนี้ ผมว่ามันก็สมควร แต่แบบ ไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับ ตอนฉากเปิดมาเนี่ย ตอนที่ลูกชาย tackle โจรเนี่ย แล้วตัวของพระเอกของเราใช่ไหมครับ เขาก็ไม่ได้ลงไม้ลงมือกับพวกโจร เพราะรู้สึกว่า โจรมันก็ปืนมันก็ไม่มีลูกอะไรอย่างนี้นะก็เข้ามาเฉลยทีหลังใช่ไหมครับ แต่ว่าตัวของพระเอกเนี่ยไม่ได้ลงมือ เพราะเขารู้สึกว่าเขาไม่อยากจะทำร้ายไอ้คนพวกนี้ แล้วเขาก็กลับไปทำร้ายอีกทีนึง เพราะว่าไอ้พวกเนี้ยมันเอา ตัวของสร้อยของแมวนะครับ ไม่ใช่สร้อยแมวดิ สร้อยของลูกนะครับ Kitty Cat ทีนี้เนี่ย มันไม่ค่อย make sense มันไม่ค่อยมีแรงกระตุ้นเหมือนกับจอห์นวิก เพราะว่าจอห์นวิกเนี่ย มันคือหมาตายนะครับ คนก็จะงงว่าแล้วหมาตายมันกระตุ้นยังไงวะ คือข้อหนึ่งเลยสำหรับคนรักหมา นะ รักหมารักแมวอ่ะ มันเหมือนครอบครัวนะครับ มันเหมือนสมาชิกคนหนึ่งในครอบครัว เพราะฉะนั้นหมาแมวถูกฆ่าตายอย่างเงี้ย มันก็เหมือนกับคนในครอบครัวถูกฆ่าตาย มันสมควรต้องไปล้างแค้นครับ ข้อ2คือหมาตัวนั้นเนี่ยแบบเมียให้มาด้วยนะ เมียที่ตายไปแล้วนะของจอห์นวิกนะครับ เพราะฉะนั้นจอห์นวิกเนี่ยมันมีเหตุผล มัน make sense ครับ แต่ของมึงเนี่ย Nobody เนี่ย มึงอะไรจะขนาดนั้นวะ มึงไปหาเรื่องเขาก่อนด้วยซ้ำนะไอ้พวกแก๊งรัสเซียพวกนั้น แล้วพอโดนแก๊งรัสเซียเอาคืนก็ไปเอาคืนกลับนะครับ ไปเผารังหมดเลย คือเอาจริงๆคือไอ้พวกนั้นมันก็สมควรแหละ เพราะว่ามันเป็นพวกทำผิดกฎหมาย แต่มึงก็ไม่ใช่ตำรวจไง มึงไม่ใช่คนที่อยู่เหนือกฎหมายนะครับ แต่สุดท้ายเนี่ย ก็อย่าไปแคร์เรื่องของเนื้อเรื่องเยอะนะครับ ดูแค่ฉากบู๊ก็พอ ผมแนะนำว่าคนชอบอะไรบู๊บู๊มันๆนะครับ ดูได้มีช็อตบู๊หลักๆเนี่ยบนรถใช่ไหม แล้วก็มีบู๊ที่บ้าน ของพระเอกนะครับ แล้วก็ไป ที่เหมือนเป็นโรงงาน ของตัวร้ายนะครับ แล้วก็มีฉาก ไล่ล่า ผมก็สงสัย ผมกับแฟนว่าทำไมฉากหนังบู๊ทุกเรื่องเนี่ย มันต้องมีฉากไล่ล่าขับรถไล่ล่ากันด้วยนะ แฟนก็พูดมาคำเดียวว่า อ๋อ ก็ผู้ชายเขาชอบรถไง เราชอบรถซิ่ง ผมก็แบบเออว่ะ ใช่ เดี๋ยวแล้วกูไม่ใช่ผู้ชายเหรอวะ คือผมก็ไม่รู้สึกว่าทำไมเราต้องมาดูฉากรถซิ่งอะไรเนี่ยวะ คือฉากสู้กันบู๊กันมันก็สนุกแล้วนะ ไม่ค่อยชอบฉากรถซิ่งอ่ะ รู้สึกว่าฉากรถซิ่งมันมีทุกเรื่องมันเหมือนเป็น มันเป็นเรื่องบังคับเหรอ คือทุกเรื่องต้องมีฉากไล่ล่าขับรถใช่ไหม เพราะมันเป็น หนึ่งใน factor หนึ่งในองค์ประกอบหนึ่งของการสร้างหนังบู๊หรือเปล่า อันนี้ใครคิดเห็นยังไงก็ลองมา Comment ดูนะครับ หรือว่าคุณนึกออกไหมหนังบู๊ที่คุณชอบมากๆ หนังบู๊ที่สนุกมากๆ แต่ไม่มีฉากขับรถไล่ล่ากันเนี่ยมีหรือเปล่านะครับ ผมอยากรู้มากมันมีไหมเรื่องที่เป็นอย่างนั้นนะครับ ก็วันนี้รีวิวแค่นี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังเรื่องหน้านะครับ อันนี้ผมดูที่ ผมอยู่ที่ออสเตรเลียนะครับ เพราะฉะนั้นผมดูใน Amazon Prime นะครับ คนที่อยู่ที่ไทยเนี่ยก็ลองดูนะว่าเขาลงสตรีมมิ่งในช่องทางไหน ในหน้าปกผมจะใส่เป็น Amazon Prime ไว้นะครับ จะได้ไม่งงกันนะว่าทำไมถึงหาไม่เจอนะครับ ใครอยากดูก็ถ้าไม่มีหาไม่เจอก็ลองต่อ VPN มาที่ออสเตรเลียก็ได้นะครับ เดี๋ยวเจอกันต่อไปในการรีวิวหนังเรื่องหน้านะครับ สวัสดีครับ